ปลาครับนะท่านผู้ชมผมจะไม่เข้าใกล้เพราะว่ามันจะดูดแล้วเข้าปาก เฮ้ยเปิดเปิดอ๋อนี่ไงเปิดแล้ว อ่า
เล่นกับติวชิวกับแม่
ท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับติวเตอร์ในช่องเล่นกับติวชิวกับแม่ซึ่งวันนี้นั้นผมนั้น จะมาฆ่าสิ่งมีชีวิตในน้ำทั้งหมดที่ผมเห็นนั่นเองซึ่งผมขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าคุณผู้ชมห้ามไปด้านล่างไม่งั้นคุณผู้ชมก็จะพบกับนรกที่ กำลังจะบังเกิดแล้วก็ เนี่ยเนี่ยไอตัวอะไรสักอย่างผมไม่รู้ว่านี่ตัวอะไรแต่ ผมจะฆ่ามันเพราะว่าผมบอกแล้วไงสิ่งมีชีวิตในน้ำผมจะฆ่าให้หมด ซึ่งจุดประสงค์ ที่ผมมาก็เพราะว่า ผมอยากจะฟาร์มของในใต้น้ำซึ่ง ผมไม่กล้าที่จะเข้าไปลึก อย่างแน่นอนท่านผู้ชมครับ แต่ว่า ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปที่ฐานทัพใต้น้ำหลังจากที่ผมว่า ฆ่าพวกนี้ให้เสร็จก่อน เนี่ยไอเนี่ยห้ามเข้าใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ห้าม เพราะว่าถ้าเจอปลาปลาครับนะท่านผู้ชมผมจะไม่เข้าใกล้เพราะว่ามันจะดูดแล้วเข้าปาก อืม โอเค ท่านผู้ชมตอนนี้ผมจะขาดออกซิเจนแล้วอ๋อ เกือบขาดเกือบขาดแต่ก็ยังไม่ขาดนะครับ ซึ่งถ้าผมจะ จะเฮ้ยแมงมุมน้ำแมงมุมน้ำเดี๋ยวพี่ ผมจะรอดหรือเปล่าแต่ผมจะฆ่าตัวนี้ก่อน ซึ่งสิ่งมีชีวิตใต้น้ำที่ผมกำลังจะบอกก็คือมีไอตัวเนี้ยกับลูกออสซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เจอแล้วก็แมงมุมน้ำแล้วก็ไอปลาคาร์ฟเนี่ยแหละ แต่ไอที่ท่านคุณผู้ชมไม่รู้ว่า แบบของบางอย่างที่ท่านผู้ชมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะบอกให้เนี่ยอย่างเช่นของอันนี้ดูนี่นี่มันคืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน แบบเหมือนเยลลี่ <laughs> ซึ่งคุณผู้ชมหาได้จากไอ้ตรงไอ้ พูดไม่ทันละผมว่า เป็น สูดอากาศอันบริสุทธิ์ก่อน เนี่ยหาได้จากใบบัวนี่ใบบัวนี้ เสียดายเก็บไม่ได้ ของเต็มเนี่ยผมไปล่าอะไรพวกนี้เยอะมาก ไอของพวกนี้นี่ผมล่ามาจริงเลยนะเนี่ยไอพวกเนี้ยโอ้โห แล้วก็หนผึ้งด้วย ซึ่งผมจะเอาอะไรออก เอาใบไม้แห้งออก ก็ เฮ้ย ผมกำลังจะตาย ผมกำลังจะตาย เออ โว้ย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  ซึ่งปลาคาร์ฟผมขอไม่เข้าใกล้มัน <laughs> ก่อนที่มันจะมาฆ่าผม โอ้ เจอ ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่า โอ้ ไปแล้วครับท่านผู้ชม ไปละ โอ้เกือบ และสรุปคือมันจะไม่มีตัวอะไรผ่านมาแถวนี้เลยเหรอครับ เออมันหายไปไหนหมดเนี่ย นี่ไงลูกออส ผมผมขอไม่ล่าแมงมุมน้ำนะคะเพราะว่าผมกลัวมันฆ่าผมตายเนี่ยแหละสาเหตุ อ่า นี่ถ้าถ้าท่านผู้ชมฆ่าไอ้ลูกออสตายแล้วท่านผมก็จะได้เนื้อลูกออสนั่นเองเนี่ยเนื้อลูกออส ไอ้สถานที่สถานที่ลับที่ผมกำลังจะพาไปคือตรงนี้ ซึ่งผมก็ไม่รับประกันนะว่ามันจะมีออกซิเจนให้ผมไหม แต่ผมว่ามีเพราะว่าผมเคยไปแล้ว ซึ่งผมกำลังจะบอกซึ่งตรงเนี้ยไอ้พวกไอ้พวกอะไรนะ พวกลูกออนอ่ะจะมาจ้องไอ้เรื่องรีบไป <laughs> อ่านี่นี่คือสถานที่ลับที่ผมบอกนั่นเอง เนี่ยเขากำลังทำวิจัยเกี่ยวกับ ไวรัสมั้งไม่ใช่สิต้องเรียกว่าเชื้อรา เนี่ยแล้วก็ตุ้มตุ้มระเบิดปุ้มป้ามปุ้มป้ามอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนมีไข่สองฟองแล้วก็มีเห็ดอันนึงกำลังจะสร้างโลกคุยกับโลกอยู่งงเหมือนกัน ต้องผมจะมาทำอะไรซึ่ง ผมจะมาเอาหินนี่ ด้วยแต่ เนี่ยไอหินพวกนี้คือผมไม่รู้นะว่าพวกเขาเอามาจากไหนแต่เขาเอามาจากพวกเขาเอามาจากถ้ำนั่นเอง ซึ่งผมจะมาฆ่าพวกลูกออสแถวนี้ เฮ้ยเปิดเปิดอ๋อนี่ไงเปิดแล้ว อ่า ไม่เดี๋ยวก่อน โอ้โห ลูกออสหนีไปแล้วอ่ะ เข้าไปเติมออกซิเจนแป๊บหนึ่ง ผมจะต้องเข้าไปเติมออกซิเจนออกซิเจน ก่อนที่ผมจะตายครับท่านผู้ชมออกซิเจน โอเคผมจะต้องเข้าไป เติมออกซิเจนเสร็จแล้วผมก็ต้องออกมาให้ได้ อืม ยังไม่ตายซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ดีสำหรับ ผม ผมจะหายใจไม่ออกแล้วเนี่ยเพราะลูกออสเนี่ย อ้า ไม่ทันแน่เลยไม่ทันแน่ ผมว่าผมไม่ทันไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันแน่ จมน้ำตายก่อน เนี่ยมันตายแล้วเนี่ยมันไม่ทัน ผมต้องเสียของ เสียของ เออ จะอ้อแมงมุมมาซึ่ง ผมตายแน่เลยแล้วมันมาทำลายผม มันมาทำลายมันยังไม่ได้ทำลาย ฝันดีนะทุกคน
Perhaps we should make camp for the night?
แต่ ผมก็ยังคาใจเรื่องกระเป๋าผมอยู่ดี ยังไงซะผมก็ต้องกลับไปเอากระเป๋าผมให้ได้ถ้าผมเอาไม่ได้ผมก็ต้องตายอยู่ดี <sighs> อืมซึ่งภารกิจวันนี้ผมก็จะทำเหมือนเดิม ผมจะต้อง ไปเอา ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เอาสิต้องเรียกว่าไปฆ่ามันอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีสิ่งมีชีวิตในน้ำให้ผมฆ่าแล้วคราวนี้กระเป๋าผมก็โล่งแล้วไงผมก็ไปฆ่าได้ละ เพราะกระเป๋าผมโล่ง
Ugh, ugh.
เออเออ โอ้โอ้หิวอาหารตายแน่ ตายแน่เลยไม่มีอาหารให้กิน ต้องกินเอามาเพกกี้กัน กินรองท้องไปก่อนแล้วกัน
Ugh. Mm. Worse than my mom's Brussels sprouts.
นี่ครับท่านผู้ชมต้องกินรัวๆแบบ รัวๆ อ่าผมจะต้องตามทิศนั้นไปซึ่งผมอาจจะเจอแมงมุม ที่โหดร้ายก็ได้เพราะว่า ตอนกลางวันผมก็ไม่รับประกันหรอกนะว่าผมจะผมจะรอดอะเพราะว่าแถวนี้มันชอบมีแมงมุม ซึ่งผมตายแน่ถ้าเจอมันนะนะ ผมคงไม่รอดไปหรอกเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมผมจะแนะนำก่อนแล้วกันว่าห้ามลงไปแถวล่างที่มันใกล้ต้นโอ๊กเด็ดขาดเพราะว่ามันจะมีรังแมงมุมคาทันทูล่าแล้วก็ แมงมุมปกติอันนะซึ่งผมไม่ค่อยอยากจะไปหามันสักเท่าไหร่ ถ้าผมไปหาแล้วมันจะแบบ เออมันจะฆ่าผมทันทีอะ ตอนก่อนที่ผมเคย เล่นตัวละครเก่าอะผมเคยโดนลุมฆ่าด้วยจากแมงมุม ทั้งสามตัวซึ่งคาทันทูล่าตัวหนึ่งกับแมงมุมธรรมดาอีกสองผมตายเพราะเรื่องนั้น เฮ้อ อากาศบริสุทธิ์นั่นนั่นไงเหยื่อของเรา เหยื่อของเราวันนี้ เหยื่อเหยื่อเหยื่อ เหยื่อสนใจสนใจก่อนสนใจ สนใจไหมเนี่ย มันไม่สนใจผม ย่องแล้วก็ ตาย ตายนี่ผมได้เนื้อมันมาแล้วจะโอ้โหหน้าตา หน้าตาของมันนั่นน่ะโอ้โห ซึ่งเออจะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยไม่กี่นาทีผมตายละผมจะตายแล้ว อืม ผมจะมาล่าสิ่งมีชีวิตในน้ำ แต่ถ้าเกิดว่ามันหมดแล้วไม่มีแล้วผมก็จะทำการปิดคลิปทันทีเพราะว่าผมหาไม่เจอหรือว่ามันอาจจะหายไปแล้วนั่นเอง และเรื่องนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมไอ้พวกนั้นมัน เรียกว่าไงหายไปอ่ะ ผมผมไม่อยากไปลงไปข้างล่างอ่ะผมรู้ว่ามันมีไอ้พวกนั้นอยู่แต่ว่า แมงมุมน้ำก็อยู่ข้างล่างอ่ะถ้าอยู่ข้างล่างก็ตายอยู่ดี ให้ ถ้าลงไปข้างล่างก่อน อย่าเพิ่งหนี เนี่ย พอมันตายว่ามันก็จะเป็นซากแบบนี้ ซึ่งมันน่าเงอะมันเงอะมาก อืมเออเจออีกแล้ว ออกซิเจนออกซิเจนก่อนที่จะตาย ซึ่งผมไม่อยากตายแล้วนะ บริเวณนี้ผมไปแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะ มาบริเวณนี้สักเท่าไหร่ ซึ่งลูกออสมันอยู่บริเวณที่มันไกลผมจะล่าสิ่งมีชีวิตในขอบๆแถวเนี้ย ผมจะล่าในน้ำแต่ผมจะล่าขอบตรงเนี้ยเพราะว่า ผมกลัวว่าแมงมุมจะมาฆ่าผมซึ่ง ผมยัง ไม่ถึงขั้นที่ฆ่าได้โหดขนาดนั้น อืม เนี่ยแล้วลากอันนี้ก็ อาจจะมีพวกนี้อยู่ เนี่ยผมได้เนื้อมันมาอีกละ ซึ่งท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าถึงตอนกลางคืนแล้วผมจะ ทำการปิดคลิปทันทีเพราะว่า เรียกว่าไงผมกลัวตายไงถ้ากลับบ้านเดี๋ยวตาย ผมจะอธิบายว่าไอเนื้อไอเนื้อของอะไรนะลูกออสอะสามารถกินได้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้า ท่านผู้ชมเผามาแล้ว เผาเนื้อมันนะนะแล้วก็เข้าเอาไปกินเลย แต่เห็ดเผาไม่ได้นะเอาแค่เนื้อลูกออสเพราะเนื้อลูกออสสามารถเผากินได้ เอาแล้วก็สาหร่ายนี่ด้วย
Better than starving, I think.
ท่านผู้ชมสามารถกินได้ด้วยไอสาหร่ายพวกเนี้ยที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยท่านผู้ชมสามารถหยิบกินได้เลย แบบไม่ต้องล้างไม่ต้องเผาเลย แค่หยิบกินก็จบแล้ว ซึ่งผมก็รอเวลาอีกนานแสนนาน อ่าเหยื่อรายแรกเหยื่อรายแรกกำลังทำหน้าเงอะเงอะอยู่ใช่ไหมเงอะอยู่ใช่ไหมเงอะอยู่ใช่ไหม ถ้าท่านผู้ชมฆ่าตัวอะไรแล้วอ่ะท่านผู้ชมต้องรีบมาแถวนี้เลยเพราะว่าผมไม่รับประกันว่าปลาคาร์ฟจะมาอยู่แถวนี้หรอกนะ หรืออาจจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ท่านผู้ชม อ๋อนี่ไงเห็นไหมท่านผู้ชมวิธีการเติมฟองอากาศแค่ท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้แล้วมันจะเติมฟองอากาศให้ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม ฟองอากาศก็จะเต็ม <laughs> ได้ แค่ท่านผู้ชมนั้น เข้าไป แล้วก็ปล่อยให้ฟองอากาศมันเข้าไปหาหาท่านผู้ชม ซึ่งนี่คือวิธีการเติม แต่ผมยังไม่ถึงขั้นที่ผมจะบุกไปใต้น้ำและฆ่าไอ้พวก ไอ้พวกนี้ได้ง่ายๆหรอกมันต้องแบบ เรียกว่าไงอะสวมชุดเกราะหรือว่าไม่ก็ล่าข้างบนน้ำผิวน้ำเนี่ย ถ้าคุณคุณผู้ชมดวงดีคุณผู้ชมก็จะไม่ถูกกินจากไอ้ปลาคาร์ฟงี่เง่า ไอ้ปลาคาร์ฟนั่นน่ะ อืม ซึ่งมันยังไม่ถึงตอนกลางวันแต่ผม จะมาลองล่าไอ้แมงมุมน้ำดูเพราะผมก็ไม่เคยล่าหรอกแต่ว่าเอ๊ะหรือผมเคยล่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเคยล่าหรือเปล่า แต่ผมก็อาจจะมีโอกาสชนะอยู่ และไอ้นั่นตัวอะไรอ่ะ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่ามีเชื้อโรคน้ำอยู่ในนี้เนี่ยไอเชื้อโรคน้ำตัวนั้นอ่ะ มันหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย อืม ผมจะมาล่าแมงมุมน้ำโดยเพราะว่า ตอน เริ่มคลิปมานี่ผมไม่ค่อยกล้าและตอนนี้ผมอยากรู้ว่า มันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ แม่ผมก็ไม่รับ แล้วก็ไม่กล้านี่ อ่าอ่า ผมไปดีกว่า เอ๊ะ หรือว่า ผม ผมเห็นเชื้อโรคน้ำแล้วมันมันไส้อะ เนี่ย ตรงเนี้ย เอ๊ะ ไม่ใช่เชื้อโรคน้ำ เออไอ้นี่ตัวอะไร เข้าตรงมดตรงซอกได้ โอ้โห นี่แหละ ไอ้นี่มัน มันหาช่องโหว่ให้ผมนี่นะ โอ้โห เอ้ยเดี๋ยว โอ้โห หาได้ง่ายแล้วคราวนี้ ไม่มีอะไรต้องเสียแล้ว มันจับได้แล้ว มันจับผมได้แล้ว มันจับผมได้แล้ว มันจับผมได้ นั่น นั่น อ่า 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 เดี๋ยว เลือดผมทำไมไม่ลดเนี่ย เอ๊ะ เออ มันก็ลดอยู่นี่ เออ เออ ผมตายละ เออ ผมปิดคลิปตอนนี้แล้วก็ได้ เพราะว่าผมเซ็งอะ ดวงผมไม่ค่อยจะดีช่วงนี้
Oh no!
แล้วผมจะบอกให้ผมเพิ่งสร้างอันนี้มา ซึ่ง ผมก็ไม่รับประกัน และไอ้นี่คืออะไรไม่รู้ อือหือ และอย่างที่ ผมจะพูดต่อไปนี้คือ ห้ามเลยบริเวณนี้คือ ถ้าท่านผู้ชมนั้นเลยไปหาหาบริเวณนั้นแล้วก็ท่านผู้ชมตายแน่ เพราะว่ามันจะมีพิษอยู่ แล้วก็แมงตัวระเบิดก็จะมีด้วย ซึ่งผมเคยไปแล้ว แล้วผมก็ตายได้ด้วย ผมตายไปแล้ว เรียกว่าไงผมเคยตายไปประมาณสี่รอบมั้ง ที่ผมคิด ว่านะ ส่วนไอ้ป้อมปราการที่ผมสั่งนี่ก็ เออ ผมว่ามันก็คงใช้ได้อยู่ นี่ ซึ่งบ้านก็มีประมาณนี้มีเห็ดแล้วก็นู่นนี่นั่น ซึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ซึ่งคลิปหน้าผม คลิปหน้าผมจะไปเก็บกระเป๋านั่นเอง สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย